สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อ สวัสดีคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พบกับเราในช่องสีดอโพเงินนะครับ วันนี้กับบรรยากาศนะครับผม อากาศเย็นนะครับ วันนี้นะครับแม่ๆทั้งลมทั้งเย็นนะครับผม อากาศอย่างนี้น้องโพชอบมากๆเลยนะครับผม ดูนอนในอาบน้ำนะครับ ก่อนจะเข้าทัวร์ในหมู่บ้าน ทีมงานของเราก็อาบน้ำให้น้องโพนะครับแต่เช้านะครับผม2 วันแล้วนะครับ อากาศดีนะครับแม่ๆอากาศอย่างนี้ น้องช้างของเราชอบมากเลยนะครับผม ดูครับ มีความสุขนะครับ นอนให้ถู เอาแปรงถูหลังนี่มีความสุขนะครับผม ก็เหมือนคนเรานั่นแหละครับ ดูครับ เสร็จแล้ว ดูครับ ให้ล้างขาให้นะครับผม ถูขาให้ ท่านั่งนะครับผม ยังไม่ลุกนะครับผม นี่ลุกขึ้นแล้ว ลุกขึ้นแล้วนะครับผม
ดูบุญเลย ต้องไปเลยมันอ่ะ ยังไม่ได้เลย
ดูครับ วิว สวยมากนะครับแม่ๆดู วันนี้นะครับลมแรงมากๆเลยนะครับผม ดู วันนี้ก็ขอให้ทีมงาน มันหมานแต่เช้าเด้อ ดูครับเสร็จแล้ว นี่ครับมาแล้ว มาแล้วนะครับจะขึ้นรถแล้วนะครับผมดู เดินหาอะไรครับผม ดูครับยังไม่ขึ้น เล่นอยู่นะครับผม ยังเล่นอยู่ดูครับโอ้ขึ้นแล้ว ขึ้นรถช่วงนี้ก็จะลีลานิดหนึ่งนะครับแม่ ดูครับลีลามากครับ อยู่บนรถนะครับแม่ ดูครับยืนกินอะไรครับผมสงสัยจะกินอ้อย 4-5 ลำอยู่บนรถนะครับผมเพราะว่า เมื่อคืนกินไม่หมดนะครับตอนที่เรามาพักนะครับ ยกมืออะไรเนาะ เดินทางไปแล้ว น้องโบออกหาคะแนนออนทัวร์นะครับผม นี่ครับเดินทางมาถึง บ้านหมู่บ้านที่เราจะลงแล้วนะครับแม่ๆ ดูครับผม ยืนจ้องแล้วนะครับผม นี่ลงรถมาแล้วนะครับแม่ๆ เตรียมตัวที่จะออนทัวร์ในหมู่บ้านแต่เช้าเลยวันนี้นะครับผม ก่อนเดินทางที่เราวันนี้เราจะไปพักอยู่ที่ หนองบัวลำพูนะครับแม่ๆ ดูลงรถแล้ว ลงมาแล้ว สวัสดีครับก่อนเร็วครับเสียง ครับ นี่ครับผมทำงานแต่เช้าเลยวันนี้นะ ยกมือทักทายแม่ๆนะครับผมดู วันนี้โชว์ฟันให้แม่ๆได้ดูครับดู นี่เข้าทำงานแล้วนะครับแม่ๆฝากเป็นกำลังใจนะครับผมทางช่องสีดอโพเงินของเราด้วยนะครับผม ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับคนเอกขอบพระคุณอย่างมากเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามทีมงานน้องโพนะครับผม นี่ดูครับผม ดูครับ ท้ายคลิปนี้ควรเอกกับน้องโพเงินก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ